อ่าโมล่าสุดเห็นปั้นเงินขึ้นน้ำถ่ายแบบ
ค่ะ
ใช่เซ็กซี่
ยั่วเซ็กซี่มากยังไงฮะ
มันก็คือ อมีนา Birthday Project ที่ที่โมทำขึ้นมาเพื่อว่าเป็นอายุครบรอบตัวเอง สามสิบห้า แล้วก็เกิดปีเสือด้วยในปี สองห้าหกห้า เนอะแล้วก็ทำงานในวงการมา สิบเก้า ปี ก็เลยทำโปรเจกต์เพื่อเป็นของขวัญให้ให้ตัวเองอ่ะหนึ่งโปรเจกต์เลย
อ่าฮะทำไมต้องเซ็กซี่ขนาดนี้ฮะ
แต่
คือโมจริงๆอ่ะความหมายในแต่ละเซตมันมีนะคะ โมเล่าถึงการทำงานของโมที่ผ่านมาทั้งหมด ทั้งนิตยสารที่เราเคยถ่าย งาน red carpet ที่เราเคยไป งานต่างๆที่ทุกวันนี้มันหายไปแล้วเราดึงกลับมาหมดเลย ผ่านภาพถ่ายพวกเนี้ย คือแต่ละเซตมันไม่เหมือนกัน เช่นเซตแรกอะนะ มันจะเป็นแบบ นึกถึงสยามบันเทิงสยามดารา นึกถึง เอฟ เอช เอ็มนึกถึง
อ่าสมัยก่อน
นึกถึงภาพผู้หญิงเซ็กซี่สมัยก่อนที่แสงคมๆ contrast เยอะๆ อ่ะ โมก็เลือกฉัตรชัยมาทำงาน เพราะว่าฉัตรชัยเนี่ยเป็นคน เป็นคนทำงานให้โมครั้งแรกในสยามบันเทิง ส่วนเซตที่สองเนี่ยโมอยากให้นึกถึง red carpet งานรางวัลต่างๆที่เมื่อก่อนนักแสดงดาราทุกคนตื่นเต้นที่จะไปแบบมันนานมากแล้ว แล้วมันหายไปหมดแล้วทุกวันนี้ก็คือไปถึงก็คือรับรางวัลแล้วก็ถ่ายรูปก็คือจบนึกออกไหม
คือแต่ละ
กระแสสังคมมันเปลี่ยนไป
คือแต่ละเซตมันมีเรื่องราวหมดที่เราต้องการจะสื่อ
ใช่ ใช่อย่างเซตที่สามอ่ะ ง่ายๆเลย ให้นึกถึงพวกหนังสือแบบ หนังสือเซตที่สามหรอ เซตที่สามคือคือเซตของเดียวก็คือจะให้นึกถึงหนังสือเปรียวอ่ะคุณพี่สมัยก่อนนะเนาะเปรียวอิมเมจไปเซตที่สี่ของพี่จอร์จนิธิธาดาก็จะเป็นพวกหนังสือมา magazine หนังสืออิน magazine ให้นึกถึงภาพทิวๆช่วงๆนั้นนะคะโมก็เอาทุกแบบทุกรูปแบบมารวมไว้ในโปรเจกต์โม
โมแต่ แต่ความตั้งใจของเรามันก็ถูกคนวิจารณ์ว่าแบบอย่างคนบอกทุเรศอะไร
เราอะ เราอะเตรียมใจไว้แล้วว่าจะต้องโดนวิจารณ์ทางด้านบวกและด้านลบ ส่วนด้านลบเนี่ยโมก็ไม่รู้หรอกว่ามันเป็นส่วนน้อยหรือส่วนมาก แต่ว่าเตรียมใจไว้แล้วแหละ ว่ามันจะต้องมีบุคคลหนึ่งที่แบบหมั่นไส้เราไม่ชอบเราแบบเราทำอะไรก็ผิดอะเข้าใจ
อืมมันไม่บั่นทอนหรอคำว่าอันคำว่าทุเรศอะไรเงี้ย
อืม มันจะไม่บั่นคำว่าทุเรศของโมคือ คือพี่นึกออกไหมโมโดนโมโดนมาก็ก็ไม่ใช่น้อยเหมือนกันกับคนที่แบบเขาแอนตี้เราก็ไม่ใช่นางเอกไม่ใช่อะไรลุกขึ้นมาทำโปรเจกต์นี้ด้วยก็เรื่องของเขาโมปล่อยผ่านไอ้คำว่าทุเรศอะแต่โมจะไม่ปล่อยผ่านกับคอมเมนต์ที่มาลามกอนาจารกับเรา ซึ่งมันทำให้รูปโมโดน ไอ จี ลบออกจากระบบอะมันไม่แฟร์อะใช่ไหมสำหรับเราอะเราไม่ได้เราไม่ได้กดโดนกด
เออ
report นะพี่สุดท้ายอะ ไอ จี ก็ส่งกลับมาว่าเอ้า you เนี่ยคอมเมนต์เป็นภาษาอังกฤษเนาะแบบคอมเมนต์แบบอนาจารลามกมันไม่ดีระบบก็เลยต้องดึงออกพอเรายื่นคำร้องกลับไปว่าเฮ้ยเราไม่ได้อะไรแบบนี้นะเขาก็ดึงรูปกลับมาให้เราก็สรุปว่าก็จะมีคนจำพวกหนึ่งที่แบบเห็นรูปเราแล้วอนาจารลามกมันเลยออกมาพูดว่าเอ้ยมีอะไรเก็บไว้ในใจมีอะไรอ่ะเก็บไว้ในใจไปทำธุระส่วนตัวของตัวเองซะ
อ่าฮะ
ไม่ต้องมาคอมเมนต์ในที่สาธารณะแบบนี้มันไม่ดีนี่โมยังไม่ได้รวมถึงพวก
Inbox
เออที่พวก inbox มา direct ไอ จี มาโอ้โห
ขนาดไหนโมเขา
เยอะไหมเยอะไหม
inbox เข้ามา
เห็นทุกขนาดจริงๆเขาส่งของดีมาให้เราแบบ คือเราเห็นแล้วเราก็ ปล่อยผ่านเลือกที่จะไม่ cap แล้วก็ประจานเลือกที่จะไม่ฟ้องตำรวจ
อ่าฮะ
เลือกที่จะไม่ทำเป็นคดีความเพราะว่าเออช่างมันเถอะไม่เป็นไรเขาก็เขาก็คงอยากจะส่งให้เราเห็นเขาก็คงคิดว่าเรามีเจตนาอย่างอื่นเนาะแต่จริงๆมันไม่ไงเพราะโมไม่ได้ตั้งใจจะ พี อาร์ หรืออะไรตั้งแต่แรกถ้าเรา พี อาร์ ตั้งแต่แรก เราส่งไปหาพี่ๆนักข่าวได้ว่าเอ้ยเรื่องเราเป็นอย่างนี้นะพี่อย่างนี้นะพี่ทุกคนก็คงรู้หมดแล้วแต่อันนี้คือโมอ่ะ อยู่ๆโมก็ลงรูปของโมเฉยๆก็มันเป็นโปรเจกต์เราทำขึ้นมาเพื่อเป็นวันเกิดตัวเองเท่านั้นเอง
โมกับบางคนที่เขาบอกว่าเราแบบว่าต้องการกระแสถ่ายรูปอย่างเงี้ยอยากได้กระแส
พี่นโมต้องการกระแสโมถ่ายอย่างนี้เลยทุกอาทิตย์
ถ่ายทุกปี
ถ่ายทุกเดือนเลยอยู่บ้านใส่ชุดว่ายน้ำก็ได้แล้วก็ทำเป็นอุ๊ยนู่นนี่นั่นหลุดเอออยู่ในห้องน้ำบ้านตัวเองใส่ชุดว่ายน้ำแล้วก็แก้ผ้าก็ได้แต่คืออันเนี้ยมันเป็นโปรเจกต์
หลุดเหรอ เออ
ของโมโมทำ happy birthday ตัวเองดีกว่าโมไปเสียเงินเสียของไร้สาระอะไรวุ่นวายแล้วโมไม่ได้อะไรเป็นชิ้นเป็นอันอันนี้คือความทรงจำของโม memory ของโมทั้งหมด สิบเก้าปีที่ผ่านมาโมก็ โมก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้แคร์กับคนที่จะคิดว่าอุ้ยสร้างกระแสโมหิวแสงหรือเปล่าคนที่หิวแสงอ่ะคือคนที่มาคอมเมนต์ใน ไอ จี โมเพื่อให้ตัวเองเป็นกระแสอันนั้นนะหิว
โมโมไม่คิดจะปิดคอมเมนต์เหรออย่างเงี้
ปิดไปเลย
ไป
ยเออปิด
เลย
ทำไมไม่ปิดอยากอยากอยากจะอะไร พื้นที่ของเรามันเป็นพื้นที่สาธารณะ
อืม
ก็แล้วแต่แต่มีมารยาทหน่อยเท่านั้นเอง
อันนี้อันนี้คือเราควักกระเป๋าเงินลงทุนไป
สี่แสนได้
อืม
ซึ่งแบบคุณพี่นึกออกไหมเราอยากได้ความสามสิบห้ามันก็มาครั้งเดียวอ่ะมันวนกลับมาสองสามรอบมั้งเดี๋ยวหนูแก่ไปมากกว่านี้เราอายุเยอะมากกว่านี้คงได้แหละรูปร่างแบบนี้นึกออกไหม
เลยนะ เออฮะแต่ไม่เสียดายเงินใช่ไหมที่ทำลงไปแล้ว
อืม ไม่ได้เสียดายเงินมันคือสิบเก้าปีในการทำงานของหนูทั้งหมด
อ่า
จริงๆ
ฝากฝากถึงไหมว่าใครที่มาคอมเมนต์ที่มันไม่ดีอ่ะ
เออแบบไม่ทำที่ทำไม่ดีต่อ
คือพื้นโมเข้าใจนะคะทุกคนพื้นที่ของโมอ่ะมันเป็นพื้นที่สาธารณะทุกคนอยากจะพิมพ์อะไรก็ได้ที่โมเข้าใจคนที่ support ให้กำลังใจเราโมขอบคุณมากๆจริงๆโมขอโทษด้วยที่โมตอบทุกคนไม่หมดคือมันเยอะแล้วโมแบบโมรู้สึกว่าทุกคนเป็นห่วงแล้วก็ให้กำลังใจ support โมจริงๆโมขอบคุณแบบไม่รู้จะขอบคุณยังไงแต่ว่าสำหรับคนที่แบบ พิมพ์คอมเมนต์มาในในด้านลามกอนาจารอ่ะ คือมีอะไรก็เก็บไว้ในใจ คือเรารู้แหละคุณก็ไปหาวิธีระบายของคุณที่อื่นแต่ไม่ใช่ในสถานที่แบบนี้มันมันน่าเกลียดแล้วคุณพวกคุณต้องมีมารยาทด้วยก็เท่านั้นเองค่ะแต่ไม่ต้องกลัวนะคะโมจะไม่ดำเนินอะไรทางคดีก็คือปล่อยผ่านค่ะแต่ให้พวกคุณน่ะสำนึก
ในตัวเอง
ในหัวใจตัวเองดูก็แล้วกันว่าสมควรหรือไม่สมควร
อ่าฮะ
โอเค
เออ
จ้า
อ่าขอบคุณ
เอาโมพูดเองนะ
พูดเร็ว
ค่ะ